เดี๋ยวฟังเพลงพี่เขามาแล้ว จะมีรายการเขาจะมีสัมภาษณ์ครูสัมภาษณ์ หลานเนาะหลานย่าแม่ประยูรแล้วก็ช่วงท้ายเขาให้ร้องเพลง ครูก็เลยเขียนตอนนั้นแหละแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเพลงพื้นบ้านเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์ของมันนะลูกคือว่ามันออกมาจากใจเราไง คำมันง่ายๆแต่ว่า หัวใจเราอยากพูดว่าอะไรเราก็ร้องไปตามนั้นน่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเพลงพื้นบ้านมันเป็นของสังคมไทยอ่ะเราจะใช้เพลงชนิดไหนมาใช้ก็ได้ใช้ในโอกาสอะไรก็ได้เพราะมันเป็นสมบัติของบรรพชนที่ส่งต่อมาโดยไม่ต้องเสียลิขสิทธิ์
เพลงลา เพลงลา อะไร หลั่งไหล ลอยลม ค่ำคืนคืนคม
ฟังแต่เสียงก็พอนะลูก
สายลม มาล้มร่มพฤกษา ชีวิตครูเพลงควางเคว้งเพลงที่ผ่าน สิ้นคำรำขาน เหลือแต่ตำนานสูงค่า สูงค่าคู่ขาน คู่ขวัญ คู่บุญ พ่อหวังเต๊ะแม่ประยูร
นี่ลูกชายคนโตที่เคูยอยู่เยอรมัน
เพิ่มพ นภูมิปัญญา คู่โต Lamtad คู่เจนจัดคู่กัดจริง พ่อเสือแม่สิง ใหญ่ยิ่งฝีปากกล้า คู่ประชันคู่ชม คู่นิยมยอดเยี่ยมคู่ทุกข์ไม่มีเทียม คู่เปี่ยมคุณค่า สายลมร้อนพัดแรงเสียงเพลงแม่แปลงหลายปี โรคร้ายรุมเร็วรีไม่ทันที่จะสั่งลาสั่งลาอะไร กราบหัวใจ ด้วยลำนำเรียงรักร้อยเป็นถ้อยคำและเสียงรำรำมนา
นี่หลานย่า ตัดเลยก็ได้เดี๋ยวร้องไห้ นะเดี๋ยวร้องไห้กัน ก็เนาะแม่เป็นครูคนหนึ่งนะคะ ครูก็มีโอกาสดีนะมีครูสองฝ่ายครูฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นครูศิลปินนะ โชคดีมากเลยได้ครูศิลปินที่เก่งกาจนะศิลปินแห่งชาติเป็นครูหลายท่าน แล้วก็ครูทางด้านนักวิชาการ ครูนักวิชาการในด้านของคติชนวิทยาหรือว่าทางวัฒนธรรมพื้นบ้านเนี่ยอย่างเช่นรองศาสตราจารย์กัญญารัตน์เวชศาสตร์ก็เป็นครูของครูแล้วก็ครูของอาจารย์ด้วย